สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูพ่อบ้านหมักหมูกันจ้า อันนี้เราก็ตำกระเทียมพริกไทยใช่ไหมพ่อ ตำพริกกระเทียมพริกไทยนะคะ ใส่ตะไคร้หรือเปล่า ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ ตำให้ละเอียดแล้วก็ อันนี้เราก็จะใส่รสดีนะคะ ทุกคน ใส่รสดี รสดีมันก็แข็งนะเนี่ย ดูสิคะกำลังใส่รสดีเลยค่ะ ใส่รสดีโรยลงไปจ้ะ จากนั้นเราก็เอาซอสหอยนางรมใส่นะคะ ซอสหอยนางรม นี่ค่ะเหยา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 ะลงไปนะคะ
ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันกรอบ
อันนี้ก็ใส่อะไรเนี่ยซีอิ๊ว
ซอส
ซอส
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวใส่นะคะ ทุกคน
หมัก
เอาลงไปนะคะ จะทำเค็มนะคะ เพราะว่าเรากินเค็มไม่ได้ อันนี้ใส่ผงนัวอีกค่ะ ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้ะ จากนั้นเราก็เอามือคั่นเอาเด้อจ้าพี่น้อง เอามือคั่นเอาเด้อจ้าเด้อ กินสองตายายเด้อจ้ะทุกคน เราก็จะเอามือคั่นโคลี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 ให้เข้ากันนะคะ ไม่ใส่เกลือใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เฉพาะซอสฝาเขียวนี่ก็เค็มแล้ว แล้วก็ซอสหอยก็เค็มเหมือนกัน อีกทั้งรสดีก็มีเครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงผสมหลายอย่างแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็มาโคเลโคเลหมักไว้นะคะ หมักไว้เราก็เอาไปย่างกันจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ ดูสิคะ อันนี้เราจะย่างหมูนะคะ เราก็จะมีย่างหมูเสร็จเราก็จะทำตำส้มตำค่ะ แต่กว่าจะเสร็จก็คงจะนานนะคะเนาะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบค่ะ ไม่รีบ ตายายไม่รีบนะคะ อันนี้ก็จะมีผักนะคะ ผักแล้วก็มะเขือเทศถุงละ10 บาท อันนี้ก็มะละกอนะคะ มะละกอลูกหนึ่งลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ เราก็จะตำกันนะคะ วันนี้ก็มีผักกาด ผักกาดแก้วนะคะ ทุกคน ผักกาดแก้วเนี่ย ไว้กินกรอบๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นย่างหมูนะคะ ทุกคน ย่างหมูอร่อยอร่อยจ้า นี่ละจ้า เราก็กำลังย่างหมูอยู่นะคะ เอาลงแล้วจ้ะ ไฟร้อนๆ ย่างหมูกันกินกันตอนเย็นนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ทำไปเรื่อยๆให้มันสุกนะคะ ดูตอนจบ ดูตอนสุกนะคะ ทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะคะ วันนี้ย่างหมูกันกินกันจ้า